ว่าข่าวแรกในวันนี้ครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดยะลาครับทางด้านของจุฬาราชมนตรีครับได้มีการเปิดงานเมาลิดกลางจังหวัดยะลาครั้งที่เจ็ดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาครับ นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนะครับได้กล่าวเปิดงานเมาลิดกลางจังหวัดยะลาครั้งที่เจ็ดและการทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งในงานนี้นะครับก็มีนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภานายมุกตามัทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลารวมไปถึงเลขาธิการสบตนะครับนายกสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยคณะกรรมการจัดงานและหัวหน้าส่วนราชการก็ร่วมในงานนี้ด้วยครับสำหรับการจัดงานดังกล่าวครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญทางศาสนาอิสลามและเป็นการเชิดชูคุณงามความดีความศรัทธาในเกียรติประวัติของผู้เป็นศาสดาซึ่งก็ทำให้ชาวมุสลิมนะครับได้ตระหนักและระลึกถึงคำสอนอันมีคุณค่าของทางศาสนาอิสลามสามารถที่จะนำไปฝึกจิตใจพร้อมทั้งปฏิบัติตามเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้และความดีงามในจิตใจของตนเองรวมไปถึงการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้วยครับ
ซึ่งภายในงานค่ะก็มีกิจกรรมในการทดสอบการอ่านท่องจำอัลกุรอานระดับ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะในการใช้ภาษามาลายูระดับเขียนอักษรยาวี การสัมมนาอบรมของกลุ่มแม่บ้านสตรี และก็การแข่งขันทำอาหารพื้นบ้านของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มีการเสวนาฟอรัมให้ความรู้แก่ผู้นำศาสนาทุกมัสยิดในจังหวัดยะลา มีนิทรรศการแสดงชีวประวัติของท่านศาสดามูฮัมหมัดซอลอค่ะ มีนิทรรศการในเรื่องของการเล่าถึงวิถีชีวิตมาลายูตั้งแต่เกิดไปจนถึงดับก็คือจนถึงเสียชีวิตนะคะ มีนิทรรศการการแสดงภูมิปัญญาอัตลักษณ์และอาหารพื้นถิ่นมาลายูค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงการขับร้องอานาซีด การบรรยายธรรม กิจกรรมทั้งทางภาคกลางวันแล้วก็กลางคืน และยังมีการจับรางวัลของผู้ที่มาเข้าร่วมด้วยค่ะ